ก็ย้อนไปประมาณเกือบเ8ปีที่แล้วค่ะที่คุณแม่มีภาวะไตเสื่อมก็คือเป็นไตระยะที่4ทีนี้เขาเขา,เขาก็ได้รับการรักษาอยู่นะคะก็คือ,คอแต่ว่าก็จะมีอาการสงๆส,สุดๆทีนี้คุณแม่ก็เลยเซิร์ชในอินเทอร์เนต็ต ก็ไปพบเจลคือต้องบอกก่อนว่าคุณแม่ก่อนน้นเนี้ยเป็นคนที่ทานยาเม็ดยากแม้กระทั่งยาน้ำเองหรือเป็นผงเอามาละลายก็ยังทานยากค่ะอะคุณแม่เห็นเป็นลักษณะเจลแล้วก็มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อไตคือคุณแม่ก็โทรมาหาแนนตอนนั้นคือแนนทำงานที่ภูเก็ตนะคะ คือคือก็ไม่ไม่ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ประจำแม่ก็โทรหาบอกว่าช่วยดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้หน่อยอยากจะลองทานต้องบอกก่อนว่าน่นเป็นพยาบาลนายก็เลยบอกว่าไม่ไม่แม่ก็คือคือยาแผนปัจจุบันคือดีที่สุดแล้วแม่ไม่ต้องอะไรมากมายอ่ะค่ะก็คือให้ทานยาปัจจุบันแล้วก็ปฏิบัติตัวเกี่ยวกับการแลบปก็ทานอาหารอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนําแม่ไปแบบนี้คุณแม่ก็ ไม่ก็ยังพยายามที่จะที่จะทานเจลค่ะค่ะก็คุณแม่ก็เซิร์ชเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ให้คุณพ่อค่ะช่วยสั่งมาให้ทานพอมาทานเจลปุ๊บได้ประมาณสามสามเดือนไม่เกินสี่เดือนแน่นอนนั่นก็อะด้วยความที่วิทยาศาสตร์นะคะก็ให้คุณแม่เจาะเลือดดูเลยเปรียบเทียบกันระหว่างก่อนกินกับหลังกินปรากฏว่ามันขยบขึ้นมาค่ะจากระยะที่สี่อะค่ะ ขึ้นมาเป็นระยะที่3แล้วครีตินีน BUN ก็คือดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะจากนั้นแนนก็เปิดใจเริ่มเปิดใจแล้วเขาก็ทานมาต่อต่อ,ต,อต่อมาแล้วแม่เนาะทานต่อมาเรื่อยๆจนกระทัง่งถึงทุกวันนี้5ปีแล้วอ่า,าทานทุกเดือนต่อเนื่องกันทุกเดือนแต่ก่อนนี้เป็นนอนไม่หลับนอนไม่หลับ น้ำหนักก็ลดมากเลยน้ำหนักก็ลดมากลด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 ก็เลยมาทานเจลทีนี้ทำงานก็ไม่เหนื่อยแต่ก่อนีจะเหนื่อยง่ายจะเหนื่อยง่ายแล้วก็ต้องให้เลือดตลอดเดี๋ยวนี้เลือดก็ไม่ได้ให้หลายปีแล้วตั้งแต่กินเจลมาก็ไม่ไม่เคยให้เลือดแต่ก่อนจะให้แทบทุกปีหกเดือนสามเดือนเดี๋ยวนี้ไม่ได้ให้เลยใช่ทำงานปกติเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรได้ปกติ คือแข็งแรงแข็งแรง<า>ขึ้นม,<า>มากเลยค่ะยังไงเรนก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์เจลแล้วก็แนะน,นําให้พี่ชายพี่ชายก็เป็นไตแล้วก็ยายยายอยู่บ้านอายุเก้าเก้าสิบสองปีก็ให้กินแข็งแรงยายาก็มีคื่ทางกันทางบ้านทานแรงกันทางบ้านนะคะ